สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ Dr. Green วันนี้นะคะก็มากับพี่เมย์นะคะ กับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ Microtech 5KVA ค่ะ รุ่นนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าใครที่อยู่ปลายสายเดินสายไกล ลากสายไกลไฟตกต้องมีนะคะ รุ่นนี้สามารถที่จะทำงานได้รวดเร็วทนทานมีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ตัดการทำงานเมื่ออุณหภูมิสูงนะคะ แล้วก็มีการแสดงสถานะด้วยนะคะ ว่าถ้าในกรณีที่ไฟเนี่ยเข้ามาต่ำเกินก็คือจะเป็น แอล โอ หรือว่า Low นะคะ แต่ถ้าเข้ามาสูงเกินเนี่ยก็คือจะเป็น ไฮ หรือว่า High นะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ ขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ สี่สิบห้าคูณสามสิบแปดคูณยี่สิบสอง นะคะ หนัก สิบเก้า กิโลเลยนะคะ ถือว่าหนักมาก ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าสามารถที่จะรองรับโหลดเนี่ยได้ถึง ยี่สิบสอง แอมป์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง เก้าสิบ โวลต์นะคะ ไฟเกินได้ สามร้อย โวลต์ค่ะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติเลยนะคะ และตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าทำงานด้วย Smart Time Relay นะคะ ทำงานอัตโนมัติแล้วก็ถนอมอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยนะคะ ดีมากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะทำงานอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีหนึ่งหน้าจอนะคะ แต่แสดงสถานะทั้งไฟเข้าและไฟออกให้เห็นนะคะ รีเลย์ขนาดใหญ่ ปรับไฟไว ระบายความร้อนแบบธรรมชาติ ยืดอายุอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย หรือว่ายืดยืดอายุอุปกรณ์พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านให้แบบสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย คนใช้เยอะมากนะคะ เครื่องกันไฟตก Microtech ห้า เค นะคะ ไม่ว่าจะเอาไปใช้ที่บ้านที่สวนนะคะ ควบคุมที่ทำงานออฟฟิศนะคะ หรือว่าจะเอามาใช้กับที่ตามวัดนะคะ หรือว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมต่างๆเนี่ย เขาก็ใช้กันเยอะนะคะ เพื่อที่จะเอาไปควบคุมไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงหรือปั๊มน้ำเนี่ย ก็สามารถใช้ได้นะคะ เรื่องการติดตั้งเนี่ยมีคนถามกันมาเยอะมากนะคะ ว่าติดตั้งยากไหม ต้องบอกก่อนนะคะว่าติดตั้งไม่ยากนะคะ เราจะมีแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ ให้ไปด้วย แล้วก็จะมีเขียนไว้นะคะว่าเบรกเกอร์มี สอง ตัว มี stabilizer แล้วก็บายพาสอยู่ในตัวนะคะ ให้ยกเบรกเกอร์นะคะ ที่เป็น stabilizer ขึ้นนะคะ แล้วก็บายพาสเอาลงนะคะ ต่อง่ายมากค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ในเรื่องการแพ็คเนี่ย แพ็คอย่างดี มีโฟมหนากันกระแทกห่ออย่างดี มีวัสดุกันชื้นนะคะ แล้วก็แถมพักแถมพุกตะปูยึดกระดาษทาบวัดเนี่ย และใบรับประกันไว้ในกล่องด้วยนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องการแพ็คนะคะ แล้วก็มีกันชื้นให้ด้วยนะสำหรับใครนะคะที่สนใจจะสั่งเครื่องกันไฟตก Dr. Green นะคะ ของดีมีมาตรฐานรองรับนะคะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับไฟตกแบบต่ำที่สุดเนี่ยต้อง Dr. Green นะคะ สามารถโทรมาสั่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่าจะทักไลน์ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น ได้เลยนะคะ